สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai Force สู่การครอบงำทางอากาศอีกครั้งวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรีวิวสุดพิเศษเกี่ยวกับระบบขีปนาวุธของประเทศไทย ทั้งด้านสมรรถนะความสามารถในการป้องกันและราคาที่แท้จริงของมันว่าคุ้มค่ากับศักยภาพหรือไม่ การพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ของไทยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก เพราะนี่คือยุคที่เทคโนโลยีทางทหารไม่ได้จำกัดอยู่แค่ประเทศมหาอำนาจอีกต่อไป ประเทศไทยเองก็กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ ระบบขีปนาวุธไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการโจมตี แต่มันคือสัญลักษณ์ของอธิปไตยทางเทคโนโลยี ที่บ่งบอกว่าเราสามารถปกป้องน่านฟ้าและน่านน้ำของเราได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาชาติอื่นเหมือนในอดีต เริ่มจากการพูดถึงระบบขีปนาวุธที่ไทยมีในปัจจุบัน หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าไทยมีทั้งระบบขีปนาวุธระยะสั้น ระยะกลางรวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพสูง หนึ่งในระบบที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในช่วงที่ผ่านมา คือระบบขีปนาวุธ KS-1A ที่จัดซื้อจากจีนระบบนี้เป็นพื้นฐานในการป้องกันภัยทางอากาศของไทยในหลายพื้นที่ และได้รับการยอมรับว่ามีสมรรถนะที่น่าประทับใจในราคาที่สมเหตุสมผล KS-1A มีพิสัยยิงประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร สามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้ในระดับความสูงหลายพันเมตร ระบบเรดาร์ของมันสามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย ซึ่งถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญของกองทัพไทยจากยุคที่ใช้เพียงปืนต่อสู้อากาศยานแบบเก่าๆ หากเทียบกับระบบตะวันตกอย่าง Patriot หรือ SAMP ที่อาจจะยังมีช่องว่างด้านเทคโนโลยีอยู่บ้าง แต่ในเชิงความคุ้มค่า KS-1A ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมเพราะมีต้นทุนการจัดหาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์ต่อชุดเท่านั้น ต่อมาคือระบบขีปนาวุธปล่อยนำวิถีจากเรือรบ ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การป้องกันทางทะเลของไทย ขีปนาวุธ ซี แปดศูนย์สอง เอ ที่ประจำการอยู่ในกองทัพเรือไทยนั้น มีพิสัยยิงมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำสูงสุดในระดับความเร็วใกล้เสียง ด้วยระบบนำวิถีเรดาร์แบบ Active Radar Seeker จุดเด่นของมันคือมีราคาไม่สูงมาก ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกซึ่งเมื่อเทียบกับขีปนาวุธตะวันตกที่ราคาอาจสูงกว่า สาม เท่าขึ้นไปจึงทำให้ ซี แปดศูนย์สอง เอ เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับงบประมาณของไทย อีกหนึ่งระบบที่น่าภาคภูมิใจ คือการพัฒนาขีปนาวุธภายในประเทศเองโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ ดี ที ไอ ที่ร่วมมือกับกองทัพบกไทยในการสร้างขีปนาวุธระยะสั้นและระบบยิงนำวิถีแบบเคลื่อนที่ได้ โครงการ ดี ที ไอ หนึ่ง และ ดี ที ไอ สอง ถือเป็นก้าวแรกของไทยในการสร้างขีปนาวุธแบบ Indigenous หรือสร้างเองในประเทศแม้ว่าพิสัยยิงของมันจะยังไม่มากนัก ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แต่ถือเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยที่มุ่งไปสู่การพึ่งพาตนเอง ระบบ ดี ที ไอ สอง ได้รับการทดสอบแล้วหลายครั้งโดยสามารถยิงเป้าหมายได้แม่นยำภายในรัศมีเบี่ยงเบนเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้น ระบบควบคุมการยิงและการนำวิถีได้รับการพัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยทั้งหมด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของบุคลากรในประเทศเราอย่างแท้จริง ต้นทุนการผลิตต่อชุดของระบบนี้อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าการนำเข้ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากมองในมุมยุทธศาสตร์ขีปนาวุธของไทยในตอนนี้สามารถครอบคลุมได้ทั้ง สาม มิติ คืออากาศบกและทะเลระบบ เค เอส หนึ่ง เอ ปกป้องน่านฟ้า ระบบ ซี แปดศูนย์สอง เอ ป้องกันน่านน้ำ ส่วนระบบ ดี ที ไอ ครอบคลุมการโจมตีเชิงยุทธวิธีในระยะใกล้ถึงกลาง การผสมผสานนี้ทำให้ไทยมีขีดความสามารถในการตอบโต้ภัยคุกคามจากกรอบทิศทางได้ในระดับที่มั่นคง สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือไทยยังมีแผนที่จะอัปเกรดระบบป้องกันภัยทางอากาศในอนาคตด้วยโครงการ ซี ซี ไอ เอส อาร์ ซึ่งเป็นระบบสั่งการควบคุมการสื่อสารและการข่าวกรองแบบบูรณาการเพื่อให้เรดาร์จากทุกหน่วยสามารถแชร์ข้อมูลกันได้แบบเรียลไทม์ ระบบนี้จะช่วยให้ขีปนาวุธของไทยสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้รวดเร็วกว่าเดิมมาก เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นเวียดนามที่มีขีปนาวุธ เอส สามร้อย จากรัสเซีย หรือสิงคโปร์ที่มีระบบ Aster สามสิบ จากฝรั่งเศสไทยอาจจะยังไม่ถึงขั้นเทียบเท่าในด้านเทคโนโลยีขั้นสูง แต่ในเชิงงบประมาณและประสิทธิภาพต่อราคา ถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมมาก ไทยสามารถครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้เกือบทั้งหมดของประเทศโดยไม่ต้องใช้ต้นทุนสูงจนเกินไป อีกปัจจัยที่ทำให้ระบบขีปนาวุธของไทยโดดเด่นคือการบำรุงรักษาและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการอัปเกรดเรดาร์และระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยขึ้นเรื่อยๆ กองทัพไทยยังมีการฝึกซ้อมจริงอย่างต่อเนื่อง ทั้งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ เพื่อทดสอบการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉิน หากเกิดการโจมตีทางอากาศหรือทางทะเล ขีปนาวุธของไทยไม่ใช่แค่เครื่องมือป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและความพร้อมในระดับภูมิภาค การมีระบบขีปนาวุธที่ดีช่วยเสริมอำนาจการต่อรองในระดับนานาชาติ ไทยสามารถยืนอยู่ในจุดที่มีศักดิ์ศรีทางการทหาร ไม่เป็นรองใครในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อพูดถึงเรื่องราคาต้องยอมรับว่าการลงทุนในระบบขีปนาวุธมีค่าใช้จ่ายสูงมาก แต่สิ่งที่รัฐบาลและกองทัพไทยทำได้ดีคือการจัดสรรงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่นการต่อรองราคากับจีนและเกาหลีใต้เพื่อลดต้นทุนการจัดซื้อ รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีเองภายในประเทศเพื่อทดแทนการนำเข้าในอนาคต การวางแผนระยะยาวเช่นนี้ช่วยลดภาระงบประมาณและทำให้ระบบมีความยั่งยืนมากขึ้น ในอนาคตไทยมีแผนจะพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีพิสัยยิงไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร โดยใช้เทคโนโลยีจากโครงการ ดี ที ไอ สาม ที่อยู่ระหว่างการวิจัยขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้จะสามารถรองรับระบบนำวิถีแบบ จี พี เอส และเลเซอร์ในตัวซึ่งจะช่วยเพิ่มความแม่นยำและลดความคลาดเคลื่อนในสนามรบ ระบบดังกล่าวจะถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวนและเรดาร์ตรวจจับแบบใหม่ เพื่อให้กองทัพไทยสามารถตอบโต้ได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงความคุ้มค่าในเชิงยุทธศาสตร์ ทุกดอลลาร์ที่ใช้ไปกับขีปนาวุธคือการลงทุนเพื่อความปลอดภัยของประเทศ ขีปนาวุธไม่ใช่แค่อาวุธแต่มันคือ เครื่องยับยั้ง ที่ทำให้ศัตรูคิดให้รอบคอบก่อนจะรุกราน เพราะรู้ว่าประเทศไทยมีขีดความสามารถในการตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่น่าจับตามองต่อไปคือทิศทางของนโยบายความมั่นคงในอนาคต ว่าประเทศไทยจะมุ่งเน้นไปทางใดระหว่างการพัฒนาอาวุธเองหรือการจัดหาจากพันธมิตร ปัจจุบันแนวโน้มคือการผสมผสานทั้งสองทาง เพื่อสร้างสมดุลระหว่างเทคโนโลยีและความเป็นอิสระ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ของความมั่นคงทางอากาศและทางยุทธศาสตร์ ระบบขีปนาวุธที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้ประเทศไทยพร้อมที่จะรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค และส่งสัญญาณชัดเจนว่าประเทศไทยพร้อมจะปกป้องแผ่นดินเกิดในทุกสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai Force สู่การครอบงำทางอากาศอีกครั้งวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรีวิวสุดพิเศษเกี่ยวกับระบบขีปนาวุธของประเทศไทย ทั้งด้านสมรรถนะความสามารถในการป้องกันและราคาที่แท้จริงของมันว่าคุ้มค่ากับศักยภาพหรือไม่ การพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ของไทยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก เพราะนี่คือยุคที่เทคโนโลยีทางทหารไม่ได้จำกัดอยู่แค่ประเทศมหาอำนาจอีกต่อไป ประเทศไทยเองก็กำลัง